สวัสดีค่ะ อัมพรแฮนด์เมดนะคะ หรือว่า Handmade by อัมพรนะคะ วันนี้พี่ตุ๋ยจะมาแบ่งปันนะคะ วิธีเข้า ปกเชิ้ตนะคะ แบบที่สองนะคะ เราก็เย็บกันยืดนะคะ เย็บกันยืดโดยรอบนะคะ รอบตัวเสื้อนะคะ แล้วก็จับนะคะ แล้วก็ดูไหล่นะคะ ไหล่กับไหล่ให้ตรงกันนะคะ ไหล่กับไหล่ให้ตรงกันนะคะ เสร็จแล้วก็ขีบนะคะ ขีบตรงกลางข้างหลังนะคะ กลางหลังนะคะ กลางคอหลัง เสร็จแล้วเราก็ วัดค่ะ มาวัดกับตัวปกเสื้อนะคะ แล้วเราก็หมายนะคะ เราก็หมาย ตรงนี้เส้นไหล่นะคะ เส้นนี้กลางหลังนะคะ กลางคอหลังนะคะ แล้วเราก็ขีดนะคะ เสร็จเราก็ทบหากันนะคะ ทบเข้าหากันนะคะ ให้ไหล่กับไหล่ตรงกันนะคะ แล้วเราก็เอาชอล์กขีดนะคะ เป็นเส้นไหล่นะคะ อันนี้เป็นเส้นไหล่ เป็นเส้นไหล่นะคะ อันนี้ตรงกลาง เรามาเริ่มเย็บกันเลย โดยการวางนะคะ เรามาเย็บตรงตรงสุดท้ายก่อนนะคะ ประมาณ ประมาณ เส้นหนึ่งค่ะ หรือว่าเส้นครึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็ให้ให้ปกเสื้อมันมันเข้ามาประมาณครึ่งมิลนะคะ จากตรงสาบเสื้อนะคะ อันนี้สาบเสื้อเข้ามาประมาณ ประมาณครึ่งมิลแล้วเราก็วาง วางปกเสื้อนะคะ เราก็เย็บ เราก็ย้ำนะคะ เสร็จแล้วก็ มาเย็บตรงกลางนะคะ ตรงกลางคอหลังกับกลางปกเสื้อนะคะ ปกติพี่ตุ๋ยก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เย็บตรงกลางนะคะ พี่ตุ๋ยจะเย็บตรงสุดท้ายแล้วก็ไปเริ่มแล้วก็เย็บมาทีเดียวนะคะ อันนี้ทำให้แบบว่าดูจะได้เข้าใจง่ายๆนะคะ เวลาเราหัดทำใหม่ๆมันจะได้มันจะได้เข้าง่ายนะคะ เย็บล็อกเอาไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเริ่ม เริ่มจากตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้ปกมันเข้ามาครึ่งมิลนะคะ จากสาบเสื้อนะคะ เข้ามาประมาณครึ่งมิลนะคะ ทีนี้ให้เราเอาเอาตัวนี้ออกนะคะ ไม่ต้องเย็บบนแบบแรกพี่ตุ๋ยจะให้เย็บบนปกเสื้อนะคะ แต่ตัวนี้พี่ตุ๋ยจะให้เย็บ ข้างล่างนะคะ ตามรอยที่เราที่เราขีดไว้นะคะ ที่เราขีดไว้ตรงนี้นะคะ ที่เราขีดที่เราจะเข้ากับคอเสื้อนะคะ เราเปิดขึ้นมาเลยค่ะ ให้เย็บเข้าให้เย็บเลยเส้นเข้ามาข้างในนิดนึงนะคะ เวลาเรากลับออกมามันจะสวยนะคะ แล้วก็ไล่ไล่มือแล้วก็ไล่ไปด้วยนะคะ มือเราไล่ไล่คืนไปข้างหลังนะคะ เพราะว่า ตรงข้างบนตีนฝีมันก็จะดันดันมาอยู่แล้ว แล้วก็ข้างล่างตัวเสื้อแล้วก็เอามือเรา ดันดันคืนไปนะคะ ก็เย็บมาเรื่อยๆค่ะ ไหล่ก็ให้ตรงกับไหล่นะคะ อันนี้เส้นไหล่นะคะ เส้นไหล่ตัวเสื้อนะคะ อันนี้ตัวปกเสื้อนะคะ เย็บให้เลยเส้นเข้ามาด้านในนิดนึงนะคะ มือแล้วก็ไล่ตัวเสื้อขึ้นไปข้างหลังนะคะ อันนี้เปิดขึ้นมาเลยนะคะ ตัวแรกพี่ตุ๋ยจะให้เย็บเย็บบนอันนี้เนาะ เย็บบนไอ้ปกเคมีเลย แต่ตัวนี้ แบบที่สองนี่พี่ตุ๋ยจะเย็บข้างในนะคะ เปิดขึ้นนะคะ เย็บมาเลย ให้เลยเส้นเข้าไปข้างในนิดนึงนะคะ เวลากลับออกมามันจะได้สวยนะคะ เย็บให้เลยเส้นเข้ามานิดนึง มือแล้วก็ไล่ไล่นะคะ เพื่อที่จะให้มันแบบว่า balance กันสวยนะคะ มันจะไม่มีมุมแหลมมุม ย่นมุมอะไรนะคะ มือแล้วก็ไล่ไล่ไปด้วยค่ะ มือเราก็จัดระเบียบไปด้วยนะคะ ไหล่ตรงกับไหล่นะคะ มือแล้วก็ไล่ไล่ไปด้วยค่ะ ให้มัน เย็บประมาณประมาณตีนฝีหนึ่งนะคะ ประมาณตีนฝีหนึ่ง หนึ่งในสี่ของนิ้ว เสร็จแล้วนะคะ จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ สำคัญที่สุดก็คือ กลางหลังกับกลางปกนะคะ แล้วก็ไหล่กับไหล่ให้มันตรงกันนะคะ คอเราจะได้ไม่เบี้ยวนะคะ เวลาเราเอามาใส่นะคะ ถ้าไม่งั้นเวลาเรามาใส่คอมันก็จะเบี้ยวไปข้างใดข้างหนึ่งมันก็จะไม่สวยนะคะ ตัวนี้พี่ตุ๋ยจะเย็บเย็บข้างบนก่อนนะคะ อันนี้ไม่ตายตัวนะคะ จะเย็บตรงไหนก่อนก็ได้นะคะ เย็บข้างบนก่อนก็ได้ค่ะ เย็บไปเลย ตัวช่วยเราไปไหนเนาะ ปากคีบนะคะ ตัวช่วยเตรียมไว้นะคะ ไม่มีปากคีบเอานี้ก็ได้นะคะ ดันดันเข้า เย็บมาเลย เสร็จแล้วก็ปากคีบดันเข้านะคะ ดันเข้าให้มันสุดๆนะคะ มันจะได้สวยนะคะ ปากคีบดันเข้าค่ะ ให้มันสุดๆกับปกเสื้อนะคะ มันจะได้สวย โอเค แล้วก็เย็บมาเลยนะคะ มันค่อนข้างที่จะหนานิดนึงช่วง เพราะว่าผ้าคามผ้าทอมันจะ มันจะหนานิดนึง มันก็เย็บไปเรื่อยๆนะคะ ไหล่มันก็จะตรงกับไหล่นะคะ นี่ค่ะเส้นไหล่ อันนี้เส้นไหล่เสื้อเส้นไหล่ปกนะคะ มันก็จะตรงกัน คอเสื้อแล้วก็จะไม่เบี้ยวนะคะ อันนี้จะตรงเส้นกลางคอนะคะ กับกลางหลังนะคะ ก็จะตรงกันเป๊ะๆเลยนะคะ มือเราก็ไล่ไล่ช่วยให้มันแบบว่า ให้มันสวยนะคะ พอก็จะมาถึงตรงนี้แล้วก็เอาปากคีบนะคะ ปากคีบ ยัดมันเข้าไปค่ะ ยัดเข้าไปแล้วเราก็ดึงนะคะ ดึงให้มันมาสุดๆตรงตรงปกนะคะ แล้วมันจะสวยนะคะ ดึงเข้ามาให้สุดเลย โอเค แล้วก็ย้ำนะคะ ตรงที่เราเริ่มต้นนะคะ เพราะพี่ตุ๋ยเริ่มจากตรงนี้นะคะ อันนี้ไม่ตายตัวนะคะ เราจะเริ่มจากข้างล่างก่อนก็ได้ เริ่มจากตรงกลางแล้วก็เย็บมานะคะ เย็บรอบแล้วก็มาจุดตรงกลาง หรือว่าจะเริ่มตรงไหล่นะคะ เริ่มตรงไหล่ก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องให้มันตรงกันนะคะ กลางกับกลาง ไหล่กับไหล่ ไหล่กับไหล่นะคะ สามจุดนะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเรียบ เป๊ะนะคะ เรียบสวยนะคะ อันนี้คือด้านหลังนะคะ ด้านนอกของตัวเสื้อนะคะ เพราะเวลาเราพับปกเสื้อออกมาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวโชว์นะคะ มันจะเป็นตัวที่เราติดกับเคมีนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นด้านนอก อันนี้จะเป็นด้านในนะคะ นี่ค่ะ ออกมาก็จะเป๊ะนะคะ ก็จะสวยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เป๊ะเวอร์นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่ตุ๋ยจะมาแบ่งปันวิธีเจาะกระเป๋านะคะ อันนี้เจาะแบบจับลายนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ มีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ พี่ตุ๋ยจะมาตอบให้นะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ